สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลฟาร์มนะครับวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการ หมักมันยีสต์นะครับหมักมันยีสต์เป็นบ่อหมักนะครับตอนนี้อยู่ที่บ่อหมักนะครับ ก็ทำหลังคาเนาะ ทำหลังคาแล้วก็มีบ่อ บ่อหมักนะครับตอนนี้ซึ่งทำใหม่นะครับอยู่ในฟาร์มของเรา เพราะว่าวันนี้เราสั่งกากมันเข้ามาเพื่อที่จะ ทำมันหมักยีสต์นะครับให้กับวัวนะครับเดี๋ยว จะพาดูวิธีขั้นตอนนะครับก็คือตัวนี้นะครับ มาดูตรงนี้เลยครับ ตัวนี้ผมสั่งกากมันเข้ามาประมาณสี่ตันนะครับสี่ตันซึ่งบ่อหมักตัวนี้ จะใช้ได้ประมาณห้าตันนะครับแต่ว่าช่วงทดลองนี้จะลองก่อนสี่ตันนะครับตัวนี้นะครับเป็น ถังน้ำหมักนะครับ ถังขนาดสองร้อยลิตรนะครับ สองร้อยลิตรตอนนี้เรา เราหมักไว้นะครับเป็นน้ำหมักยีสต์นะพี่เนาะ
ครับครับ
น้ำหมักยีสต์นะครับตอนนี้เรา
กำลัง
กำลังขยายหัวเชื้อนะครับ ประมาณสี่ สี่ร้อยลิตรเนาะสองถังนะครับถังละสองร้อยลิตรจะสังเกตดูนะครับ น้ำยีสต์นะครับมันก็จะ เดือดเนาะ มันจะมีปฏิกิริยานะครับตอนนี้มันก็ จะ มีฟองขึ้นเต็มเลยนะครับ ฟองขึ้นเต็มดูนะครับตอนนี้ก็จะคล้ายๆกับ มีก๊าซมีอะไรขึ้นเนาะ คล้ายๆนะครับ มีก๊าซมีปฏิกิริยานะกำลังขยายตัวเนาะ
กำลังขยายตัว
มันจะเดือดตลอดนะครับเหมือนกับเราต้มน้ำเลยที่จริงไม่ได้ต้มน้ำนะครับตอนนี้ เป็นการขยายตัวของยีสต์นะครับถังนี้ถังนี้ก็เหมือนกันนะครับ ดูนะครับมันจะเดือดขึ้นมาเหมือนกับ เป็นน้ำผุดผุดผุดขึ้นมาตลอดนะครับเป็นน้ำผุดผุดขึ้นมาตลอด สังเกตดูนะครับแล้วก็จะมีฟองตลอดนะครับ มีฟองตลอดนะครับตัวนี้เป็นน้ำหมัก ยีสต์นะครับส่วนผสมกับกากน้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายแดง แล้วก็มียีสต์ นะครับทั้งสองถัง อันนี้นะครับคือกากมันนะครับ กากมันนะครับก็จะออกสี สีเหลืองอ่อนนะครับสีเหลืองอ่อน เป็นกากมันดิบนะครับที่มาจากโรงงานโดยตรงนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะผสมให้ดูนะครับ ได้มาเกือบห้าตันนะครับ ประมาณสี่ตันเจ็ดเนาะ สี่ตันเจ็ดนะครับก็ลงตรงนั้น
สี่ตันเจ็ด
พอดีวันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกก็จะทำงานลำบากหน่อย เนาะ แต่เราก็จะผสมนะครับเป็นชั้นๆเข้ามาตรงๆ นี่นะครับเรากวดมาใกล้จะเสร็จแล้วนะครับชั้นหนึ่ง ชั้นแรกนะครับ เรากวดมานี่นะครับคือน้ำ น้ำหมักยีสต์นะครับที่เราหมักไว้ค้างคืนนะครับ เราก็จะมาตักรสอย่างนี้นะครับ ตักรสนะครับ ตักรสกับกากมันนะครับ เป็นส่วนผสมนะครับเพื่อให้ ให้น้ำหมักนะครับมัน มันเดินเนาะ
อืมแนวนี้
อ๋อ อืม
<laughs>
หลายขวดวะ
เกินไป
นี่นะครับก็จะลดแบบนี้นะครับ
คือตาอยากทำ
เราก็ลดเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ
ตาอยากทำท่าทางสนุก
นี่นะครับ
เอาละ สั่งยังไงล่ะ เอาละเอาขึ้นไปอีก
เค้ก
ตอนนี้นะครับอยู่ชั้นที่สามแล้วนะครับ เราก็จะผสมไปด้วยนะครับแล้วก็ ลดด้วยน้ำหมักยีสต์นะครับ ก็จะเห็นว่า นุ่มมากครับจากเท้าที่สัมผัสนะครับแล้วก็ มีความเย็นนิดหน่อยนะครับเนื่องจากวันนี้ฝนตก นะ แล้วก็จะมี เด็กๆนะครับ คอยขน กากมันนะครับจากรถที่มาลงให้
ยืนสบาย
น้ำหมักยีสต์นะครับมันก็จะเดิน ไปตามกากมันนะครับ ก็จะค่อยๆซึมไปนะครับ อันนี้ต้องทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบเอ็ดวัน ยีสต์มันก็จะวิ่งเต็มเลย กากมันก็จะกลายเป็น มันหมักยีสต์ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้เท้ายำยำยำ อันนี้จะดีมาก แต่ว่าจะใช้เวลาหน่อย ใช้สมปูนนะครับ
ขาขาวขึ้นไหม
เห็นไหม ทำแบบนี้ครับ ย่ำไป อย่างนี้นะครับ นะครับน้ำจะออกเป็นสี สีแดงนะครับ น้ำหมักยีสต์นะครับออกสีแดงเลยสีแดงเข้มเลย แดงเข้มนะ เราก็ตัดตรง ออกสีแดงเลยนะครับ หมดก่อนนะ
บัวรสใส่อะไรคะ ใส่ช้อนเหรอคะ
ตรงบัวรถนะครับตรงปลายบัว ตรงปลายบัวรถนี่ ทีแรกเราจะใช้ฝักบัวแบบนี้นะครับ แต่ว่ามีปัญหาก็คือเวลาเราเทออกรูมันจะตันนะครับ เพราะว่าพวกยีสต์พวกอะไรจะไปตัน มันจะมีกากน้ำตาลเนาะ
ไปไป
เราก็เลยประยุกต์ใช้ช้อนเนาะ ใช้ช้อนนะครับมามัดติดปลายแทน นี้ช้อนจะทำให้น้ำกระจายได้ดีนะครับ น้ำกระจายได้ดี ดูนะครับผมจะเทดู เวลาน้ำไหลออกมานะครับ พอมันเจอช้อนนะครับ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นการประยุกต์นะครับแบบง่ายๆ ถ้าเราไม่ใช้ช้อนมันก็จะ เป็นสายตรงนะครับ
เอานี่ลูกละ
อันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆของ
นึกว่ามาไม่ยังตอบบ่รู้อยู่กัน
ฟาร์มเฮียน้อย น้องน้อยนะครับได้นำมา
ลูกตัวไหนแม่ลูกแม่บ่ถือครับ
ย่ำก่อนย่ำก่อน ปิดก่อน ไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือหลังจากที่เราเอากากมันใส่เต็มแล้วนะครับ วันนี้เกือบห้าตันนะครับ สี่ตันเจ็ดเนาะ เราก็ใช้กากมันเต็มแล้วก็ ผสมด้วยน้ำหมักยีสต์ตลอดนะครับทุกชั้นทุกชั้น จนหมดแล้วนะครับส่วนผสมเราต่อไปเราจะคลุมนะครับคลุมด้วยผ้า เขาเรียกว่าผ้าผ้าเต็นหรือผ้าพยางเนาะนะครับ ทีนี้ก็จะคลุมทั้งสี่มุมเลยนะครับ นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้หลังจากที่เราหมักแล้วนะครับ เราคลุมผ้าเสร็จนะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ ก็ประมาณวันที่ สิบ ตุลาคมนะครับ ก็สามารถเอาไปให้สัตว์เลี้ยงเรากินได้ ไม่ว่าจะเป็นวัวนะครับ เป็ดไก่กินด้วยกันได้นะครับเนาะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโชคไพศาลฟาร์มนะครับ ขอบคุณนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและก็สวัสดีครับ